สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อีกหนึ่งปัญหานะครับของคนเลี้ยงงัวนะครับสำหรับคนที่ เลี้ยงของที่มีชีวิตนะครับมันก็ โอ้จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งงัวท้องแก่นะครับแล้วก็ ท้อง9เดือนเนาะ9เดือนมื้ออื่นนี่นะครับเนาะกำหนดคลอดก็ประมาณกลางๆเดือนนี้ประมาณ20เดือนธันวานี้นะครับ อยู่คอกของหลานๆนะครับลูกๆหลานๆอยู่บ้านจานหมู่6ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเพิ่นปล่อย ไปเลี้ยงได้มื้อนึงเนาะครับมื้อสองมื้อแล้วก็เกิดส้นกันเนาะครับส้นกันแล้วก็ ล้มใส่ ขี้ตมขี้หยังสิเนาะครับเนาะ แล้วก็มานอนอยู่เฮียนเนาะครับมานอนอยู่คอกแล้วก็ลูกยากเนาะครับลูกยากเขาก็อาจจะ เกี่ยวของกันหลายๆแนวอยู่เนาะครับซึ่งเป็นงัวปล่อยไปเลี้ยง ขังคอกโดนเนาะครับเป็น 2-3 เดือนหรือ4เดือนสิเนาะครับแล้วก็ปล่อยไป เลี้ยงก็อาจจะ ล่าลอยแน่หรือว่าเกิดช่วงส้นกันแน่หมู่นี้เนาะครับเนาะก็อาจจะเกิด ประเด็นนี้เขาก็บ่อยากลุกเนาะครับนอนก็ลุกยากเนาะครับแล้วก็ปัญหาขึ้นมาก็คือหนึ่งหมดลูกเขาโผล่บัดพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ ยากเลยนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ก็บ่อยากลุกเนาะครับ ต้องใส่คน โจมลุกเนาะครับบางเทื่อก็ลุกขึ้นบางเทื่อก็ลุกบ่ขึ้นเนาะครับ บางเทื่อก็นอนเป็นแบบ นี่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่บ่าย 3เนาะครับบ่ทันลุกอยู่เนาะครับเอาบ่ลุกเลยเนาะครับ ก็สิได้หาวิธีเนาะครับ อาจจะใส่หลอกใส่หยังมาสู้เอาขึ้นเนาะครับเนาะ ก็ตามที่โทรไปหาหมอเนาะครับหมอเพิ่นก็ ว่าเป็นตาพาได้บ่เพราะบางเทื่อก็ย้านการโจมลูกโจมย้านมันยากนั่นจังซี่เนาะครับหรือจังใดเนาะครับเพิ่นก็ว่า มันก็ ยากคือกันสำหรับการผ่าเนาะครับเพราะลูกเขาบ่ทันครบปานใดเนาะครับ โอกาสก็จังได๋ล่ะต้องให้มันคนก็เอามาอบมาหยังสิเนาะให้มันคนบ่ถ้วนเนาะครับออกก่อนกำหนดมันก็ แต่งัวนี่ที่มันบ่มีแนวอบ ก็เขาต้องมาเบิ่งได้ล่ะ ดูแลก็ยากแน่เพราะว่านมก็อาจจะบ่ทันลงปานใดเนาะครับเพราะว่า เขาเพิ่งสิ9เดือนมื้ออื่นเนาะครับเนาะ สำหรับแม่เขาเนาะครับบัด ก็มานอนปล่อยนอนสิก็บ่ได้เนาะครับมดลูกก็โผล่ออกมาจังซี่ โอ้เนาะครับปวดหัวเลยเนาะครับแล้วก็เขาก็ร่างกายเขาก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะครับเบิ่งแล้วบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะครับ ก็ บ่ งัวท้อง9เดือนก็เบิ่งสันหลังเขาสิเห็นกระดูกแน่อยู่เนาะครับ ก็ถือว่าบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับกินหญ้าอาหารการกินก็อาจจะบ่เต็มปานใดเนาะ ซึ่งงัวก็สิหลายโตแน่เนาะครับงัว8-9โตเนาะครับ ก็ นี่ก็คือปัญหาเนาะครับเนาะก็ คือหลักๆผมว่ามันส้นกันนั่นแหละนะครับไปส้นกันแล้วก็อาจจะ เจ็บกระดูกกระเดี่ยวเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะครับแล้วก็ไปย่างน้ำบวกกันหลายๆแนว อีกอันนึงผมก็สงสัยอยู่เป็นพวกหยังล่ะ ปากเขาเป็นซีดๆแบบบ่ค่อยแดงปานใดแบบผมก็ย้านเป็นพวกพยาธิเม็ดเลือดนำเนาะครับ ก็ หลายๆแนวเนาะครับบวกกันเนาะครับก็เลยเฮ็ดให้ ลม ลูกยากนะครับเป็นลูกยากบัดแห้งท้องแก่ท้องใหญ่นี่ ถึงหนักท้อง อยู่บ้านผมก็มีอีกตัวหนึ่งเนาะครับ เป็นคล้ายๆ กันนี่แหละ แต่ว่าท้อง 7 เดือน แต่ตัวนั้นเขาอายุเขาหลายแล้วเนาะครับ ลูก 13 ตัวเนาะครับ ก็มีคือกันครับ เดี๋ยวมื้อหลังว่างเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ ตัวนั้นก็ ตัวนี้ก็ล้มบ่ลุกคือกันเนาะครับ แต่ตัวนี้ก็ ผมก็ฉีดยาพวกยาบำรุงเนาะครับ ADE กับไอ้พวกคาโทซานให้ไปก่อนนะครับ สอง ไอ้มื้อ ตั้งแต่มื้อแรกเลยเนาะครับ ก็แต่ว่าสิพิจารณาเบิ่งว่าสิฉีดไอ้ไดโคลฟีแนกนำเนาะครับ ว่าเป็นไง เพราะว่าผมก็เพิ่งฮู้ว่าเขาซนกันเนาะครับ เจ้าของกำลังบอกว่ามันซนกันมื้อแรกเลยเนาะครับ แล้วก็ล้มซน ล้มใส่ขี้ตมเลยเนาะครับ ก็อาจจะฉีดพวกไดโคลฟีแนก เพราะว่ามันก็ลองๆ เบิ่งเนาะครับ เสี่ยงเบิ่ง ราคาเขา เส้นเอ็นราคาเขามันดีขึ้น แล้วก็ไอ้อันนี้เนาะครับ เอา พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่มีประสบการณ์เนาะครับ ก็เอาลองๆ แชร์ๆ กันแล้วครับ แล้วลองคอมเมนต์มานำเนาะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับ เอา มาเว้าสู่กันฟังเนาะ ว่าเฮ็ดแบบใด แก้วิธีแบบใดเนาะครับเนาะ เคยเจอปัญหาแบบนี้เนาะครับเนาะ ที่เป็นงัวล้มเนาะครับ ตัวนี้มันก็ ผมเจอคือพวกลูก 3-4 เดือนเนาะครับ แล้วก็ตัวนั้นเฮาใส่รอกใส่หยังดึงมันก็อาจจะบ่กระทบกระเทือนกับ มันบ่มีลูกเนาะครับ มันก็อาจจะเฮ็ดได้เต็มที่ แต่ตัวนี้มันเป็นปัญหาคือเขาท้องเนาะครับ การสิใส่รอกใส่หยัง เครื่องไม้เครื่องมือเฮาก็อาจจะบ่ทันสมัย <laughs> บ่มีแนวมาบีบมาหยังคืออันที่เขา ไอ้หมอเพิ่นมีเนาะครับ พวกบีบไอ้ยาบองอันนั้นมันเนาะครับ บ่มีแนวมาบีบจังซี่เนาะครับ แบบมากดว่านี่แล้วก็มีเหล็กยกขึ้นเนาะครับ มันก็อุปกรณ์เฮามันบ่มี <laughs> บ่คือเขาเนาะครับเนาะ ก็จั่งว่าสิหา พอหารอกได้อยู่เนาะครับ สำหรับรอกนี่เนาะครับ แต่ว่าแนวอันนี้แล้วมันเนี่ย เพราะว่าเฮายกมันสิบีบ มันกด งัวบางโตนี่ โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ผมก็เคยไปเฮ็ดไปซอยหลายโตอยู่เนาะครับ มันก็เฮ็ดยากเนาะครับ สำหรับบ้านนอกเฮาเนาะครับ มันบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือคือเพิ่นเนาะครับ บัดซุมื้อก็ โอ้ย ก็จักสิว่าจั่งใด บัดเฮาเฮ็ดคักหลายจั่งซี้ งัวมันก็ราคามันก็จั่งซี้เนาะครับ บางเทื่อมันก็คนก็แฮงบ่ค่อยมีเงินปานใด ก็จักสิว่าจั่งใด อ๋อ เนาะครับ คันบ่ซอยก็แนมเห็นตากันแม่มๆ อยู่ ก็เหลือโตนซาดเนาะครับ โอ้ บ่มีผู้ใดอยากพ้อพี่น้อง แต่ก็ มันก็คือว่าน่ะ มันอุบัติเหตุนำนะครับ โดยความบ่อันนี้ปานใด เอ้า นะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวที่หลายคนบ่อยากเห็นนะครับ ผู้เลี้ยงงัวนำกันเนี่ยบ่อยากพ้อเลย แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ สงสารนะครับเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ หากมันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์นะ หรือกดติดตามให้นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ เป็นกำลังใจกับผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ